มันต้องกลับมาอยู่บ้านนะคนไปเฮ็ดงานกรุงเทพเฮ็ดไปไกลไปใดก็ตาม
แม่นบอกครับไอเดชครับ
ครับที่มีบ่มีก็ต้องกลับมาอยู่บ้าน
ครับ
เลย
นี่มันเป็นความสุขที่แท้จริงแล้วนะเดชเนาะมาอยู่บ้านเนาะ
ความสุข ผมสุขเลย
ครับ ว่ายังไง แทบบ่ได้ซื้อ
แต่บ่ได้ซื้อ
โอ้
แต่บ่ได้ซื้อเลย
ครับโอ
อยากกินป้ลาก็จับปลากิน
ครับ
อยากกินกุ้งก็กินกุ้ง
โอ้ครับพี่น้องครับ
อยากกินหอยก็กินหอยอยากกินปลาไหลก็ใส่เอาในนี่เลยปลาไหลก็ได้ในบ่อน่ะ
ครับ แม่นบ่ครับปลาไหลก็อยู่ในนี่อีก
ปลาไหล
โอ้โถพี่น้องครับผู้ใดมักปลาไหลนี่อยู่ในนี่ท่านเราว่าพี่น้อง
ใส่ปุ๊บก็ได้ปั๊บได้กินทันทีเลยปลาไหลก็ได้
ครับโอ้ปานนั้นบ่
แม่นคือ
กุ้งนี่อีกเดือนนึงนี่จับขายได้
จับขายได้ตลอดเลยครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาพ้อครับอ้ายเดชนะครับพี่น้องเนาะ ผู้ชายที่มากด้วยอารมณ์ขัน มีความขยันหมั่นเพียร มีความสุขความพอใจกับการใช้ชีวิตในธรรมชาติขนาดครับพี่น้องครับ ไปฟังเรื่องราวไปเบิ่งการใช้ชีวิต ในธรรมชาติของอ้ายเดชนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเราอยู่จั่งใดกินจั่งใด จั่งมีความสุข กับธรรมชาติป่าเขาครับพี่น้องครับ ไปพี่น้อง ไปทำความรู้จักกับอ้ายเดชกันครับพี่น้องครับ โอ้สะอ่อนหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮามาเล่นนำอ้ายเดชได้อพี่น้องเด้อ ครับกับชีวิตติดสวนติดป่าติดภูของเราเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับอ้ายเดชครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ โอ้พี่น้องครับสะออดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสระเราได้อพี่น้องเด้อสระไอเดชครับ ไอเดชนี่อยู่บ้านกลางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินายเดชเนาะ
ครับ
ครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้พามาเล่นกับไอเดชของเขาครับพี่น้อง โอ้สะอ่อนครับเราเฮ็ด หัวเฮ็ดสวนไว้ดีครับพี่น้อง บรรยากาศก็ติดภูติดเขาดีหลายพี่น้องไง นี่เลี้ยงปลาน้อยเด็ดเนาะ
เลี้ยงปลาครับเลี้ยงปลา
เป็นปลาอย่างบุญนะครับปลาแนวใดเนี่ย
ปลานิลกับปลาตะเพียนครับ
ปลานิลกับปลาตะเพียนเนาะ
สองอย่าง
โอ้
ปลานิลกับปลาตะเพียน
ครับ ครับพี่น้องปลานิลปลาตะเพียน บักกอนี่ก็โอ้ปลูกไว้ดีแท้เนาะ งามดีขนาดครับ โอ้ครับ ว่าอย่างไรก็มีเลี้ยงกุ้งไว้เด้กุ้งฝอยไว้เด้
เลี้ยงกุ้งฝอยแต่ตอนนี้มันบ่ทันมาต้องให้อาหารตอนค่ำ
โอ้ครับครับ
ก็จะได้เห็นโตมัน
โอ้ตอนค่ำยังสิเห็นนะ
ตอนค่ำคนละ
โอ้ ครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งหม่องเราเลี้ยงกุ้งฝอยไว้ครับพี่น้องครับ
น้ำไม่
อันนี้เป็นไม้สักที่น้อยเด็ดเนาะ
ไม่
ไม้สักมันบ่โอ้ปลูกไม้สักไว้ ครับ ครับ นี่เป็นทางอำเภอเกษตรจังหวัดชัยภูมินะพี่น้องเด้อ ละแวกนี่เขาก็สิติดป่าติดเขานะครับหม่องอยู่หม่องเซาแต่ว่าบรรยากาศดีขนาดพี่น้อง พามาพ้อกับไอเดชผู้ชายที่มีอารมณ์ขันดีขนาดครับพี่น้องครับ มายามใดได้หัวยามนั้น โอ้หม่องนี่มันบ่ไอเดชอะเลี้ยงกุ้ง
อะไรครับนี่บ่อกุ้ง
บ่อกุ้งนะครับเนาะหม่องนี้เนาะ โอ
กุ้งฝอยว่าเขาเรียกแล้วนะ
้ ครับหม่องนี้เป็นกุ้งฝอยเนาะ โอ้
ต้องเห็นยามเมื่อคืนก็เห็นครับพอไฟมาส่องเบิ่งตาแดงเต็มเลยอ้อม้สาเลยอันนี้บักหอย
แม่นบ่ โอ โอ้ครับ
มีบักหอยมีปูอยู่นำกันเลย
โอ้ เขาเลี้ยงไว้นี่อนาคตก็อาจสิจับขายได้เนาะกุ้งฝอยเขาเนาะบ่ครับ
ครับจับขายได้ครับกุ้งฝอย้
โอ เพราะว่าเป็นที่ต้องการของไทบ้านไทเมืองเขาดีเนาะ
แม่นครับ
ผมนี่ก็ขาประจำละซื้อกุ้งฝอยก้อยกินครับพี่น้องครับ โอ้ ครับ นี่หม่องเลี้ยงกุ้งฝอยแล้วนะพี่น้องนะ เอ๊ะกุ้งฝอยนี่ให้อาหารแบบใดเด็ด
ให้อาหารปลาดุกครับปลาดุกอาหารลอย
โอ้ โอ้ เป็นอาหารแบบอาหารปลาดุกเลยแม่นบ่
ครับอาหารปลาดุกเลย
โอ
อาหารปลาดุกกับอาหารกบ
้ โอ้ให้ได้อาหารปลาดุกอาหารกบเนาะ
ให้ได้ หำก็กินเข่าก็กิน
โอ้คือบ่เรียกกินกินไง
ไม่เรียกกินกินง่าย
โอ้นี่คือ คุณสมบัติพิเศษของกุ้งฝอยเนาะกินง่ายอยู่ง่าย
แค่ไงครับ
แม่นบ่
แค่ไว้ครับ
โอ้ เขาไปเอาพันธุ์มาจากไสไอเด็ด
พันก็ตามบ้านเขานี่แหละครับพัน
โอ้ไปซ่อนเอาน้ำห้วยน้ำหนองน้ำหยังก็ว่ากันไปเนาะ
แมนไปดักเอา
โอ้ไปดักเอาบ่
ปล่อยไว้
โอ้
อันนี้ปล่อยได้2 เดือนแล้วนะครับ
แม่นบ่
2 เดือนครับ
โอ้
เอา อันนั้นลองใส่เบิงใส่เบิงแล้วโอ้ใส่เบิงแล้วมาฐานอยู่ตัวนี้ปล่อยออก
แม่นบ่
2 ตุ่มปล่อยเลย
แม่นบ่โอ้
บ่กล้าเก็บขึ้นไป <laughs> ประ
เริ่มได้ผลแล้ว
มาณครึ่งโลไอ้เบ็ด
โอ้ปานนั้นบ่
<laughs> แม่นถึงตุ้มเดียวนะครับ
โอ้โทษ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 คิดเอาได้อพี่น้องเด้อ
ใส่ไว้
ครับ
ช่วงแล้งเนี่ยประมาณ4-5 ทุ่มเขาเบิ้งเนี่ย ยกขึ้นโอ้ เพี้ย
กินบ่ไป
<laughs> กินทั่วไหวแล้วปล่อยคืนธรรมชาติก็ปล่อยคืน้ไปก่อนให้มันแพร่ทุ่มมันไข่ก็มีนะ
ต้องปล่อยคืนโอ เนาะ แม่นบ่
แม่มันไข่ก็มีมัน ช่วงนี้ช่วงฤดูฝนมันกำลังไข่ กับมันลอกคราบไม่มีตัวอ่อน
โอ้ โอ้แต่ว่าเลี้ยงกุ้งฝอยนี่เขาต้องเอาปลาออกบ่ให้เด็ดหรือว่าบ่จำเป็น
มันก็จำเป็นอยู่ครับเพราะปลานี่เป็นปลามันคุ้มกินมันอยู่แล้ว
โอ้คนที่กินถ้าปลาค่อไปอย่างนี้เขาควรเที่ยวออกไปเนาะ
ปลาข้อหลีกเลี่ยงนะปลาข้อปลาเข็ง
แม่นบ่ โอ้คือว่าไงศัตรูของกุ้งเลยเนาะ
ศัตรูของกุ้งอยู่ได้แค่อยู่ได้กับปลาซิวอยู่น้ำกันได้
โอ้ โอ้ยุ่มกันได้กับปลาซิว
นั่นปลาซิวกับปลาเข็งปลาซิวกับอันกุ้ง
ปลากระเดิดปลาตะเพียนไปยังได้ยุ่นบ่
ปลาตะเพียนพอได้
โอ้
จักอย่างปลากระเดือกก็ตัวกินด้วยกันกินด้วยกัน
โอ้โอ้ โอ้ อยู่ได้กับปลาซิว
ปลาซิวบ่ให้กินมัน
แสดงว่าปลาใหญ่ๆนี่คัดลงสระพุ่นเนาะ
ขัดลงสาพุ่น
ครับ โอ้นี่เป็นการเลี้ยงกุ้งฝอยได้ไอเดียดเราไม่คุ้มรู้ครับพี่น้องครับ เราว่า ใส่ตุ่มไปอันนึงกินบ่ไหวครับพี่น้องครับ เราปล่อยได้จากเดือนครับสองน้อยเด็ดเนาะ
2 เดือน2 เดือน
ครับนี่หาก็สองนะพี่น้องนะ ครับ
ประมาณ6 กิโลแล้วมาปล่อย
โอ้
<laughs> กุ้งมันหน่อย6 กิโล
แม่นบ่
อันนี้ประมาณ2 งานกว่าๆน่ะ
โอ้โอ้ครับ
บ่อยู่น่ะ
โอ้ ต่อไปก็ที่ อนาคตก็อาจจะสร้างรายได้ให้เราได้น้อยเด็ดเนาะ
แม่นครับลองเบิ่ง
ครับครับ ลองมึงเนาะครับ ครับพี่น้องตอนนี้เรากำลังร้องนะครับเนาะ
ก็แถวนี้ผมมีคนเฮ็ดจักคน
โอ้ ไอเดชเด็กคนแรกเนาะ
คนแรกแถว
ครับ
บ้านเขาน่ะเนาะบ้านกลางน่ะเนาะ
ครับ ครับ
บ่มีคนคิดที่เลี้ยงเลย
โอ้ ครับ
ทำจังซี่ยามเมื่อคืนมาเบิ่งเอาไฟมาส่องมึง
เดี๋ยวผมซื้อมาเล่นนะไม่เด็ดอยู่จากมืออยู่ยามเมื่อคืน
ตาแดงอ้อมเลย ตาแดงเต็มเลย
ครับโอ
เอาหัว้อาหารกินนี่มันลงเกาะกอดลงบึ้มบัมบึ้มบัมลงกิน
นั่นบ่
ยามเมื่อคืนไฟไปส่องมึงตาแดงเต็มเลยมัน
โอ้
ยาบยาบยาบเนาะ
สอนขนาด
ก็อ่อนไปแต่โอ้ พอใจอยู่เฮ็ดนี่คือว่า
แม่นบ่
มันอาจจะได้ผลนะ
แม่นบ่
สำหรับการเลี้ยงจังซี่
บ่พอจับไข่แล้วหรือใส่เด็ดถึงเลือกจังไดตอนนี้
บ่ปล่อยมันออกลูกอยู่รอบนึงครับ
โอ้ให้ออกลูกอีกรอบนึง
ที่นี่ลูกมันก็ตัวน้อยอยู่ครับ
โอ
ตั้วน้อยอยู่มันมีแต่แม่พันธุ์มันใหญ่
โอ้ต้องรอให้ลูกมันใหญ่กันเนาะ
ลูกมันใหญ่จับลูกมันเขาจับเอามาขายนี่เขาต้องคัดออกคัดแม่พันธุ์ออก
แม่นบ่
แม่นครับพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์เอาไปจงไว้
โอ้ โอ้สิได้ผลบ่ได้ผลแบบใดมาลุ้นไฟเด็ดเฮาเนาะพี่น้องเนาะต้องได้ล่ะผมว่าคันปานนั้นน่ะ
อีกเดือนนึงก็จับขายแล้ว
โอ้อีกเดือนนึงจับขายเนาะ
จับขายได้เลย
โอ้ได้การได้การ ครับ นี่นะพี่น้องนะบ่อกุ้งฝอยของเราครับ โอ้ธรรมชาติขนาดน้อยเด็ดเนาะ
ธรรมชาติล้วนเลย
ครับนี่ธรรมชาติสุดๆเลยครับเนี่ย เบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อ ป่าเขาลำเนาไพรของเขากับทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ เบิดเท่านั้นนะพี่น้องนะ นี่คือความสุขของไอเดชนะพี่น้องนะ กับการอยู่กับธรรมชาตินะครับเนาะ อยู่กับธรรมชาติของเขาบ่อปลาครับ พี่น้องครับ นี่เป็นบ่อปลาอยู่ข้างล่างน้อยเด็ดเนาะ
ข้างล่าง
ข้างบนนี่ก็เป็นบ่อกุ้งฝอยครับพี่น้องครับ โอ้บรรยากาศดีๆดีขนาดครับพี่น้องครับบรรยากาศ บ่ยังไงเห็ดออกดีครับแม่นเลยมันบ่เด็ดขึ้นไปเก็บสบายเลย
เห็ดออกแม่น ใกล้ๆ
<laughs> บ่ต้องไปไกลมาครับ
ไม่ต้องไปไกลขึ้นไปกินเลยขึ้นไปเก็บไปแกงเลย
โอ้ บ้านติดป่าติดเขาก็ดีจังซี่นะเด็ดเนาะ ครับบ้านติดป่าติดเขาเฮาก็ดีบางนี้ครับ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับ อาหารการกินก็พอได้ ว่ายังไง แทบบ่ได้ซื้อ
แซ่บบ่ได้ซื้อ
โอ้
แซ่บบ่ได้ซื้อเลย
ครับโอ
อยากกินป้ลาก็จับปลากิน
ครับ
อยากกินกุ้งก็กินกุ้ง
โอ้ครับพี่น้องครับ
อยากกินหอยก็กินหอย
นี่ความสุขเด้มันบ่
อยากกินปลาไหลก็ใส่เอาได้นี่เลยปลาไหลก็ได้ในบ่อน่ะ
แม่นบ่ครับปลาไหลก็อยู่ในนี่อีก
ปลาไหล
โอ้โธ่พี่น้องครับผู้ใดมักปลาไหลนี่อยู่ในนี่ท่านเราว่าพี่น้อง
ใส่ปุ๊บก็ได้ปั๊บได้กินทันทีเลยปลาไหลก็ได้
ครับปลาไหลนี่ไอเด็ดเอามาปล่อยหรือว่าปลาไหลธรรมชาติ
เอามาปล่อยครับ
เอามาปล่อยให้กันนะครับเนาะ เอามาปล่อยก็จากฝายห้วยหนองของบึงของ
จากไป เวลาเขาไปดักมามันโตมันน้อยเขาก็ปล่อยลงนี่
โอ้ โอ้ ครับโอ้ครับ
ถ้าอยากกินเขาก็ใส่เอาเลย
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับนี่คือความพอเพียงอย่างแท้จริงนะพี่น้องนะครับ เราว่าแทบบ่ได้ใช้เงินครับพี่น้องในการซื้ออาหารน้อยเด็ดเนาะ ครับโอ้
แต่บ่ได้ซื้อ
ครับแทบบ่ได้ซื้อเนาะ
เลยแหละล่ะ เขามาหวยเอานะโอ้ปกหอยหลายๆของผม
ครับโอ้นี่บักหอยบักหอยนี่เอามาปล่อยกันบ่อยเด็ดนะ
บักหอยนี่มันอยู่ของมันเองครับ
โอ้บักหอยอยู่ของมันเองเนาะ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาเบิ่งใกล้ๆกันนะเป็นบักหอยครับหอยจูบเด็ดนะ
หอยจูบหอยขมบ้านเฮานี่แหละครับ
โอ้หอยขมหอยจูบโอ้เห็นน้ำบ่เนาะพี่น้องครับเต็มเลยครับ โอ้บ่อึดแต่แนวกินน้อยเด็ดเนาะ โอ้เข่าทาขนาดครับพี่น้องครับบ่อึดแต่แนวกินนี่เลยครับ หอยกุ้งเนาะบ่อนี่เนาะหอยกุ้ง
หอยกุ้ง
ฟังนั่นก็เป็นปลา ครับพี่น้องครับเบิ่งเอาได้พี่น้องได้อโอ้ปลาบ้วนบุยใบบุยใบครับ
นี่มันเรียนนำผม มันเห็นมีคนอยู่ใส่ที่มาหากินต้องการกินหัวอาหาร
โอ้ แม่นนะโอ้ ครับ
ก็ต้องถึงเวลาให้มัน
โอ้ อันนี้นี่ผักหวานมันบ่ครับไอเด็ดอ่ะ
ครับผักหวานครับ
โอ้นี่ผักหวานนะครับพี่น้องนะ
ผักหวานธรรมชาติมันเกิดเองครับนะ
โอ้นี่ผักหวานธรรมชาติมันบ่
มันเกิดเองเลยครับ
โอ้อันนี้คือเขาบ่ได้ปลูกตีเด็ด
บัวมันเกิดเอง
โอ
นั่นน่ะอีกต้นหนึ่งต้นใหญ่มันเกิดเองเป็นหากออกมาน่ะนะเป็นต้นใหญ่
้ โอ้บักเง่นั่นครับผักหวานนี่กันครับบักเง่น่ะ
<laughs> เกิดเองมัน
โอ้ครับพี่น้องครับ สะอ่อนขนาดพี่น้องไอ้นี่ผักหวานธรรมชาติได้พี่น้องนะไอเด็ดบ่ได้ปลูกกันบ่ได้
บัวเกิดเอง
โอ้พี่น้องครับต้นบักเง่เลย โป้ยังไง ยามมันแทงยอดขึ้นมานี่ บ่ต้องไปหาเก็บทั้งไหนเลยเอานี่เลย
เอานี่เลยแกงก็ได้ต้นเดียวนี่ละ
ครับ โอ้ครับพี่น้องครับ แกงกินบ่ไหวครับพี่น้องครับต้นนี้ก็ได้ โอ้ ติดป่าติดเขาเขานี่ก็ดีจังซี่เนาะไอเด็ดเนาะ
นี่แหละครับธรรมชาติล้วนๆเลย
ครับครับ โอ้ครับ นี่คือธรรมชาติของ บ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะ ซุ้มนี่เราก็ปลูกไว้ดีขนาดครับพี่น้องครับบักเขียเนาะ โอ้บักเขียครับ
เดี๋ยว กำลังเริ่มปลูก
ครับ นี่บักเขียเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ที่เราก็ติดป่าติดเขาแต่เป็นสปก.ครับพี่น้องครับ ทางการเขาก็อนุญาตให้ทำกินนะพี่น้องเนาะ ครับ บ้านของพวกเขามันติดเขาในเด็ดเนาะอยู่ในหุบเนาะ
ครับ
ก็ต้องอยู่กับป่ากับเขานะครับเนาะ ถ้าอย่างสั้นจักสิไปอยู่ไสบ่เด็ด
เนี่ย
เขาก็ต้องอยู่ติดเขาครับพื้นที่มันหน่อยครับพี่น้องครับ แต่ว่าสะออดไหลแม่นอันนี้ปะนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง เราเฮ็ดไว้ดีเลยครับอันนี้มันผักยังไงเด็ดอ่ะผักยังครับเนี่ย
ซ้อมดอกครับ
โอ้ผักยังครับเนี่ย
กาดซ้อมดอก
โอ้ผักกาดซ้อมดอกโอ้ งามขนาด
ซ้อมตะกัว
โอ้นี่ใส่ออมใส่ขวดนะครับเนาะ
นั่นหัวป้อมกำลังวานกำลังเกิด
โอ้ ครับพี่น้องครับ เบิ่งสะออนซอยกันนะพี่น้องนะ ดอกออกมานะครับ อันนี้หอมป้อมแม่นบ่ครับเนี่ย โอ้ หอมป้อมกำลังหว่านนะครับ พี่น้องครับ
ชีลาวกำลังหว่านด้วยกัน
โอ้ ครับ อันนี้ผักชีลาวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ กำลังสิขึ้นมาบักงามเลยครับพี่น้องครับ โอ้ เราเฮ็ดไว้ซุอย่างนะพี่น้องนะ อันนี้บักอือครับ บักอือเนาะ ไอ้เดชนั่นเถอะเนาะ บักแฟงนั่นบ่ โอ้ บ่แม่นบักอือเนาะ บักแฟงเนาะ ครับ โอ้
ขายที่นี่แล้วนะ
แม่นบ่
ขายได้หลายบาทแล้วนะ
โอ้ ครับ แปรรูปเป็นเงินเป็นทองได้หลายบาทแล้วใช่ไหม โอ้ เข้าท่า เข้าท่า
เนี่ย เป็นลูกมันแท้ๆ
ครับ ครับ ครับ
กำลังงามด้วยเหรอ
โอ้ ครับ
พูดอะ ลูกมันได้เป็น
โอ้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งครับ แต่ว่าให้ผมเบิ่งอันนี้ก็ได้เด็ดเด้ เบิ่งบักกอกันสะออนขนาดครับ บักกอเตี้ยเหรอ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ บ่อึดกินจักอย่างครับ บักถั่ว โอ้ เฮ็ดไว้ซุอย่างรถพี่น้องเอ้ย ครับ โอ้ บ่มีความสุขบ่ได้นายเดชเฮ็ดแบบนี้เนาะ เฮ็ดแบบนี้ต้องมีความสุขเนาะ
มีความสุข
ครับ มีความสุข พี่น้องครับ นี่หมากแฟงนะพี่น้องเด้อ หมากแฟงเราปลูกไว้ โอ้ กำลังหน่วยงามเลยครับ เอาไปแกงไปอ่อมใส่ไก่ใส่นั่นใส่นี่เนาะ โอ้ เข้าท่าได้พี่น้องเด้อ นี่ครับ เห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ว่านี่มันต้องกลับมาอยู่บ้านนะ คนไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ เฮ็ดไปไกลไปใดก็ตาม
แม่นบ่ครับไอ้เดชครับ
ครับ
ความสุขที่แท้จริงแล้วนายเดชเนาะ มาอยู่บ้านเนาะ
ความสุขเลย
ครับ ถือว่าบ่ร่ำรวย แต่เฮาก็มีความสุขนะครับเนาะ แม่น มีความสุขในแบบของความพอเพียงเนาะ
ความพอเพียง
ครับ โอ้ ครับ พออยู่พอกิน มีอยู่มีกินเนาะครับเนาะ
พออยู่พอกิน มีอยู่มีกิน
ครับ ครับ อย่าให้อดให้อยากครับ
อยากกินหยังก็ได้กินว่าที่
โอ้ ครับ ครับ เงินนี่คือใช้หน่อยมากเนาะไอ้เดชเนาะ
ใช้หน่อยมาก ใช้หน่อยมาก
ครับ ครับ เราว่าใช้หน่อยมากว่าซั่นครับ พี่น้องครับ ก็จังเห็นนี่แหละครับ ของอยู่ของกินเฮ็ดไว้ซุอย่างครับพี่น้องเนาะ เลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงหอย มักปลาไหลก็เราว่าอยู่ในนี่ว่าซั่นครับ ปลาไหลแล้วก็มาปล่อยไว้ ผักหวาน หน่อไม้ โอ้ จากสิซื้อเนาะพี่น้องเนาะ บักกงบักกอ อยู่นี่เบิดครับ โอ้ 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 สะออน ครับ จังซั่นล่ะเนาะไอ้เดชเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไอ้เดชหลายๆ ที่ให้มาเที่ยวสวนเรา ไอ้เดชนี่เป็นชายอารมณ์ดีครับพี่น้องครับ จำได้เนาะ ไปหาปลานำกันม่วนขนาด มีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่รอยยิ้มนะพี่น้องเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ อ่ะ จังซั่นล่ะครับ ผมกับไอ้เดชก็
ครับ
ครับ เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ อยู่ไสก็ขอให้มีความสุขนะพี่น้องเนาะ ถึงสิบ่ร่ำบ่รวย ไอ้เดชลาวว่าจั่งซั้นครับพี่น้องครับ การได้อยู่กับธรรมชาติ ก็เฮ็ดให้จิตใจดีมีความสุขนะครับเนาะพี่น้องครับ ครับพี่น้อง นี่คือของฝากจากไอ้เดชเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ลาวมีน้ำใจขนาดครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อไอ้เดชสำหรับหน่อไม้ครับ
ครับ บ่เป็นหยังครับ
ครับ โอ้ สิเอาไปหมกหรือว่าแกงกินแซ่บๆ ก่อนไอ้เดช
ครับ